รู้กันอยู่นะครับหนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับตรงกับวันอังคารนะครับซึ่งวันอังคารผมได้คัดมาแล้วครับถ้าศูนย์ไม่มาสองเข้าเสียบแทนแน่นอนนะครับจะเป็นสองอะไรนั้นนะครับผมคิดว่านะคิดว่าหนีสองเจ็ดบ่พ้นนะครับนะหนีสองเจ็ดเจ็ดสองไม่พ้นนะครับถ้าท่านใดไม่ชอบเลขศูนย์นะใครที่ไม่ชอบเลขศูนย์นะครับผมแนะนำให้ติดเลขสองไว้ ถ้าจะให้ดี สองเจ็ดเนี่ยสองเจ็ด คันซีดีสองเจ็ดครับผมอย่าทิ้ง เลขศูนย์กับเลขสองนะครับนะเลขสองนี้เอาไว้เป็นตัวสำรองแล้วกันแล้วถ้าท่านใดนะครับที่มีเบอร์โทรศัพท์ลงท้ายสองตัวท้ายนะสองตัวท้ายของ เลขโทรศัพท์นะครับลงท้ายด้วย เลขสอง นะครับลงท้ายด้วยเลขสอง นะครับอาจจะเป็น ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด สองอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับเนาะอาจจะนำโชคก้อนใหญ่มาให้เรานะครับอาจจะรวยฝ่าพาอาจจะรวยแบบตั้งโตบอท่านก็ได้นะครับเนาะสำหรับผู้ใดที่ได้เบิ่งคลิปนี้นะครับกรุณาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครแชร์ขอให้ดวงเปิดใครเปิดเห็นคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีไปด้วยกันนะครับหนึ่งกรกฎาคมนี้คัดให้แล้วสำหรับหมัดเดียวนะครับ เหมือนเดิมครับสำหรับท่านใดที่ติดตามมานานนะครับหรือท่านใดที่เพิ่งติดตามก็ ฝากไว้ด้วยนะครับไม่มีหลังบ้านไม่มีปักลิงก์ไม่มีแจกของถ้าให้คือให้เลยนะครับเนาะให้เลยให้แบบ ให้ฟรีไปเลยนะครับนะจะไม่มี กักอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับหนึ่งกรกฎาคมนี้โชคดีครับ